วันนี้ก็นั่งคิดๆอยู่นะคะ ว่าเราจะทำเมนูอะไรดี แล้วก็ได้เป็นเมนูนี้มาค่ะยำคะน้าหมูนุ่ม นี่เลยคะน้ากรอบๆกับหมูนุ่มๆ อร่อยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาหมักหมูนุ่มกันก่อนเลย จริงๆวันนี้ได้สันคอมามันก็แบบว่านุ่มอยู่แล้วเนาะแต่เราจะมาปรุงรสด้วยรสดี แล้วก็ใส่น้ำตาลสัก2ช้อนไข่1ฟองนะคะ แล้วก็แค่นี้ค่ะ มันก็จะช่วยแบบดับคาวได้เนาะพวกรสดงรสดีอ่ะแล้วก็เอาคะน้านะคะก้านๆนะคะ มาลวกมีน้ำเย็นก็ไปน็อกน้ำเย็นสักนิดนึง แล้วก็หมูนะคะหมักเอาไว้เนี่ยประมาณสักเป็นชั่วโมงอะค่ะ ที่จริงไม่ต้องถึงชั่วโมงก็ได้เพราะปกติหมูมันก็นุ่มอยู่แล้วนะคะ นี่เลยแล้วก็มาลวกปรุงน้ำยำนะคะ น้ำตาล1ช้อนค่ะมะนาวลูกครึ่ง แล้วก็น้ำปลาค่ะ2ช้อน คนเลยค่ะ ใส่พริกลงไป นี่เลยใส่2พริกเลยนะคะ แบบว่าเป็นแบบซอยๆด้วย แล้วก็เอาหมูของเราค่ะมาใส่เลย หมูมันนุ่มมากเลยนะคะ เพราะยังไงมันเป็นแบบไอ้พวกคอหมูมันก็นุ่มอยู่แล้วเนาะ ขึ้นช่ายค่ะ นี่เลย ยำนานนิดนึงนะคะ เพราะวันนี้ตั้งใจว่าจะทำคลิปให้ครบ3นาทีค่ะ ก็จะลองดูนะคะ สั้นบ้างยาวบ้าง อ่ะ ตักใส่จานเลยค่ะ มันอร่อยนะทุกคน จริงๆแล้วอะ ใครว่าง ใครอยากกินนะคะ ก็ลองทำดูได้เลยค่ะ แซ่บแน่นอน